สวัสดีค่ะ เปิดประชุมกับในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ part ของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว Advance นะคะ ทางฝ่ายก็คาดหมายว่าผลดำเนินงานในไตรมาสแรกจะยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะคะ เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายของ โครงข่ายที่เข้ามากดดันนะคะ โดยทางฝ่ายคาดหมายในส่วนของกำไรสุทธิไว้ที่ระดับ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ก็จะเห็นการอ่อนตัวลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ แล้วก็ยังทรงตัวเทียบ Q on Q นะคะ โดยหลักๆเนี่ยในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นก็มาจากในส่วนของค่าเสื่อมนะคะ หลังจากตัว Advance เนี่ยมีการลงทุนในการขยายโครงข่าย ในปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ในปีนี้ก็ยังขยายต่อเนื่องนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งานของทางลูกค้านะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นเข้ามาก็คือต้นทุนการใช้เครื่องเอ่อคลื่นนะคะ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ ของ ที โอ ที เข้ามานะคะ ก็สองตัวจะเป็นส่วนกดดันในส่วนของผลดำเนินงานใน เอ่อไตรมาสหนึ่งนะคะ สำหรับ Outlook นะคะ ตัว Bandwidth ใหม่ๆนะคะ สำหรับที่น่าจะเข้ามาในส่วนของ เอ่อก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับกลุ่มผู้ให้บริการมือถือนะคะ โดยในระยะสั้นปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นในส่วนของคลื่น สองพันสาม นะคะของทาง ที โอ ที ที่กำลังหาพันธมิตรอยู่นะคะ ปีนี้ก็น่าจะสรุปได้นะคะ แต่ทางฝ่ายมองว่า ตัวปัจจัยเด่นๆที่เป็นในแง่ของ upside ของตัว bandwidth ของทาง Advance เนี่ยหลักๆน่าจะมาจากในปีหน้ามากกว่านะคะ ก็คือการประมูลขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ แปดห้าศูนย์ นะคะ เนื่องจากว่าขึ้น สองพันสาม เนี่ย มีความจำกัดนะคะ เนื่องจากปริมาณเครื่องที่สามารถรับคลื่นได้เนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็ตัว bandwidth ที่ของ เอ ไอ เอส มีในปัจจุบันที่อยู่ระดับ ห้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานของลูกค้าในปัจจุบันอยู่นะคะ ทางฝ่ายนะคะก็แนะนำทยอยซื้อนะคะในส่วนของตัว Advance นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Raimon Land นะคะ ก็ในส่วนของหลักทรัพย์เอ่อ Raimon Land หรือตัว RML นะคะ ก็แนวโน้มนะคะเอ่อผลดำเนินงานในปีนี้นะคะ น่าจะลดลงประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับปีก่อนที่เคยลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆนะคะ เนื่องจากในส่วนของตัวคาดยอดโอนในปีนี้เนี่ยน่าจะลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ระดับ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ อันนี้ทางฝ่ายประมาณมาจากในการพิจารณาตัว backlog สิ้นปีของปี ห้าเก้า นะคะ ระดับ สี่พันสี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็มองว่าปีนี้น่า น่าจะโอนได้ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตัวสต็อกพร้อมโอนที่โอนมาจากปีก่อนนะคะ ระดับ สี่พัน ล้านบาทนะคะ ผลดำเนินงานนะคะ ก็มองว่าน่าจะ ได้รับปัจจัยกดดันจากในส่วนของตัว Margin ที่ลดลงนะคะ จาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝ่ายคาดหมายว่าน่าจะเหลืออยู่ที่ระดับ สามสิบสอง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าโครงการที่ Margin ดีอย่างตัว The River นะคะ แล้วก็ หนึ่งแปดห้า ราชดำริเนี่ย เอ่อ มียอดโอนคงเหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ หรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดโอนทั้งปีนะคะ แล้วก็มีปัจจัยลบจากการลดราคาของ The Muse นะคะ อีก สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็มองว่าจะเป็นตัวกดดันให้ผลดำเนินงานในปีนี้นะคะ ลดลงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะ ทางฝ่ายคาดปันผลสำหรับปีนี้นะคะ อยู่ที่ สอง สตางค์นะคะ จากปีก่อนที่ระดับ เจ็ด สตางค์นะคะ ถ้าดูระดับการซื้อขายของตัว RML เนี่ย ก็ตอนนี้อิง พี อี อยู่ สิบแปด เท่านะคะ ของปี หกสิบ นะคะ แล้วก็ P book อยู่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เท่านะคะ Outlook ก็มองว่ากำไรน่าจะยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำขายนะคะ ในส่วนของตัว เอ่อ RML นะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัว SNC Former นะคะ หรือหลักทรัพย์ SNC นะคะ ก็ในส่วนของผลดำเนินงานใน quarter หนึ่งนะคะ ก็มองว่าน่าจะอ่อนตัวลงเทียบ year on year นะคะ เอ่อ เนื่อง เอ่อ ถ้าดูในส่วนของ ตัว quarter หนึ่งเนี่ย ปกติก็จะเป็นฤดูขายเครื่องปรับอากาศนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดไว้นะคะ เนื่องจากว่าของตัวเขาเองเนี่ยมีการย้ายฐานการผลิตจากตัวแหลมฉบังไปที่ระยองนะคะ ก็ส่งผลให้ปริมาณผลิตตัว โอ อี เอ็ม เนี่ยลดลงเทียบ year on year นะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มพลาสติกเองเนี่ยมีปริมาณของเสียที่มากขึ้นนะคะ เนื่องจากเป็นคำสั่งซื้อของตัวสินค้าโมเดลใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระดับราคาวัตถุดิบก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของตัว Outlook ทั้งปีนะคะ ผู้บริหารก็มองว่าเอ่อ คีย์หลักๆของปีนี้เนี่ยก็คือในส่วนของการควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อเพิ่มการ กำไรนะคะ แล้วก็ลดจำนวนเงินกู้ให้หมดภายใน สาม ปีนะคะ ซึ่งเอ่อมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็แผนที่จะลดจำนวนพนักงานที่สแกนเพื่อ ลดขาดทุนให้เหลือระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ จาก ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับ แปดสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการนำโรงงานที่แหลมฉบังให้เช่า หรือไม่ก็ขายนะคะ ช่วยลดปัญหา เอ่อ การผลิตโรงงานที่ระยองนะคะ ซึ่งคาดว่าจะกลับมาผลิตได้เป็นปกติในช่วง quarter สองเป็นต้นไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายในการ ทำอื่นๆลงนะคะก็ทางฝ่ายก็คงประมาณการผลดำเนินงานของปี หกสิบ ทั้งปีไว้เหมือนเดิมนะคะโดยคาดยอดขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ระดับ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะแนวโน้มในส่วนของตัว Margin นะคะก็ยังทรงตัวนะคะมองกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่ออยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ สำหรับในส่วนของตัวโครงการธุรกิจโรงไฟฟ้าขยะนะคะก็มองว่าน่าจะรับรู้ได้ในช่วง สอง ปีข้างหน้านะคะ โดยในส่วนของ เขาเองเนี่ยมีแผนที่จะลงทุนในส่วนของโรงไฟฟ้าขนาด สาม เมกะวัตต์นะคะที่จังหวัดระยะเอ่อยะลานะคะ คาดว่าจะเริ่มรับรู้ได้ในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างให้กระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลตามพรบรักษาความสะอาดนะคะเพื่อที่ทางบริษัทจะได้ยื่นคำร้องแล้วก็ก่อสร้างได้ตามแผนนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำถือนะคะในส่วนของตัว SNC นะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Symphony Communication นะคะหรือหลักทรัพย์ SYMC นะคะ ก็ถ้าดูแล้วกำไรทั้งปีนะคะออกมา เก้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาทนะคะอ่อนตัวลงอันนี้เป็น อ่อนตัวลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะสำหรับผลดำเนินงานของปี ห้าเก้า นะคะ หลักๆมาจากค่าเสื่อมเอ่อ ราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะจากการขยายโครงข่ายที่สูงนะคะทำให้ในส่วนของตัว เอ่อ gross margin เนี่ยลดลงนะคะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับปี ห้าแปดเนี่ยที่อยู่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของตัวรายได้ บริการเช่าวงจรเนี่ยยังโตอยู่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะซึ่งหลักๆเนี่ยมาจากตัว ไอ พี แอล ซี นะคะที่ขยายตัวได้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะตามการเติบโตของปริมาณการเชื่อมต่อ สื่อสารระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ตัว private network เนี่ยมีการขยายฐานลูกค้ากลุ่มองค์กรมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยหนุนในส่วนของตัว Premium Broadband ให้เติบโตอย่างมีนัยยะนะคะ สำหรับ Outlook ของปี หกสิบ เนี่ยทางฝ่ายยังคงประมาณการไว้ที่ แปดสิบสี่จุดหก ล้านบาทนะคะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะมองว่า แม้ว่าในส่วนของตัวรายได้บริการจากการวงจรเช่าเนี่ยจะยังเติบโตประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้า ล้านบาทนะคะแต่ว่าก็มองว่าในส่วนของตัวค่าเสื่อมจากโครงการดังกล่าวเนี่ยจะยังเข้ามากดดันนะคะก็มองว่า ในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยน่าจะลดลงอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็โดยรวมก็กดดันให้ผลดำเนินงานของปีนี้อ่อนตัวลงนะคะ นอกจากนี้แล้วในส่วนของตัว SYMC เองนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมเนี่ยได้มีการแจ้งถึงการเข้าร่วมเป็นพันธมิตร ทางธุรกิจกับบริษัท Prime.com Berhad นะคะของทางมาเลเซียนะคะ ก็โดยธุรกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองรายการนะคะ ก็คือการเสนอซื้อหุ้นบางส่วนนะคะ เอ่อโดย Time เนี่ยจะรับซื้อในระดับ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่ออกแล้วก็ชำระแล้วทั้งหมดนะคะ ที่ราคา สิบสองบาทยี่สิบ นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มทุนโดยการจัดสรรให้ ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ หรือตัว อาร์ โอ นะคะจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ที่ราคาไม่เกิน แปดบาทแปดสิบ นะคะ เบื้องต้นก็อยู่ระหว่างรอการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ คาดในส่วนของจะเริ่มทำตัว รายการแรกนะคะ ก็คือเสนอซื้อหุ้นบางส่วนหรือ ในช่วง เดือน มีนาเอ่อมิถุนายนนะคะ ปี หกสิบ นะคะ สำหรับตัว SYMC นะคะ ทางฝ่ายมองว่าเอ่อปัจจุบันนี้ก็ได้ประโยชน์จากการลงทุนใน เอ็ม ซี ที Submarine Cable นะคะ แล้วก็การเป็นพันธมิตรกับตัว Times เองเนี่ยในแง่ของความแข็งแกร่ง แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมมากขึ้นนะคะ แต่ด้วยความเสี่ยงจากการลงทุนระยะสั้นเนี่ยเอ่อ เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ทางฝ่ายก็ แนะนำขายนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ย ถ้ารวม dilution effect จากตัว Times แล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ นะคะ แต่ถ้าเกิดใน จากเดิมนะคะ ที่เรา ทำในส่วนของตัวแฟร์ไว้ที่ เก้าบาทเก้าสิบ นะคะ ก็แนะนำขายค่ะสำหรับตัว SYMC ต่อไปนะคะ เป็นตัว WICE Logistics นะคะ ก็ ถ้าดูแล้ว outlook ของปี หกสิบ นะคะ ก็มองว่ากำไรน่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะคะ ดูในจากในส่วนของตัวคาดการณ์ ตัวเศรษฐกิจโลกนะคะ โดยธนาคารกลาง เอ่อ ธนาคารโลกนะคะ คาดว่าจะโตสำหรับประเทศ เอ่อ สำหรับเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะคะ คาดว่าจะโตอยู่ที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี หกสิบ แล้วก็ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี หกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่เพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับปี ห้าเก้า เนี่ยที่โตระดับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัวสำนักงาน คณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแห่งชาตินะคะ ก็คาดการณ์มูลค่านำเข้าแล้วก็ส่งออกของไทยในปี หกสิบ เนี่ย น่าจะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะคะ อยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับปี หกสิบ เองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่น่าจะหนุนในส่วนของตัวธุรกิจ WICE Logistics ก็คือเอ่อได้รับประโยชน์จากการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะคะหรือตัว อี อี ซี นะคะก็มองว่าจะช่วยส่งเสริมให้ในส่วนของตัวธุรกิจ Sea Freight ของ WICE ที่อยู่ที่แหลมฉบังเนี่ย แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการให้บริการตัว Air Freight ที่อยู่ที่สนามบินอุตภเปานะคะซึ่งตอนนี้ภาครัฐเองเนี่ยก็จะยกระดับสนามบินแล้วก็พัฒนาสนามบินให้รองรับทั้งในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็การขนส่งทางอากาศนะคะ ในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้านะคะตัว WICE เองเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะ ยกบริษัทขึ้นเป็นระดับภูมิภาคนะคะทำให้คาดว่าน่าจะเห็นการ ทำพวก เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่า เจ วี ขึ้นในอนาคตนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเจรจาบ้างแล้วนะคะ โดยตัว WICE เองเนี่ยก็สนใจในประเทศจีนฮ่องกงแล้วก็อาเซียนนะคะซึ่งเป็นประเทศที่ มีการทำธุรกิจกับคู่ค้าอยู่แล้วนะคะ หลังจากในปี ห้าเก้า นะคะที่ได้ ซื้อหุ้นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว Sun Express Logistics ที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็ได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือส่วนที่เหลือในปี หกสาม นะคะ ตัว Sun Express Logistics นะคะก็เป็นส่วนให้บริการ Air Freight นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็น่าจะเห็น Synergy ของระหว่างสองบริษัทเข้ามามากขึ้นนะคะทั้งในแง่ของการขยายฐานลูกค้านะคะแล้วก็เพิ่มบริการให้กับตัวฐานลูกค้าเดิมนะคะก็มองว่า ตัว Air Freight เนี่ยปกติเขาก็มีกับอัตราการทำกำไรขั้นต้นที่ดีที่สุดนะคะอยู่ที่ระดับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับงานตัว Sea Logistics แล้วก็ เอ่อ Sea Freight แล้วก็ตัว Logistics นะคะซึ่งมีในส่วนของตัว Margin ที่ค่อนข้างต่ำกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของปีนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการจัดซื้อนะคะที่ดินเพื่อเตรียมก่อสร้างคลังสินค้าใหม่นะคะไซส์ก็อยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะคาดว่าจะเสร็จได้ในปี หกหนึ่ง นะคะอันนี้ก็รองรับในส่วนของเอ่อการบริการลูกค้าให้มากขึ้นนะคะ สำหรับคาดการณ์ปี หกสิบ เองเนี่ยทางฝ่ายคาดหมายนะคะก็รายได้น่าจะโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะกำไรสุทธิน่าจะโตประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะทางฝ่ายก็แนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ ค่ะสำหรับตัว WICE ต่อไปนะคะเป็นตัว Sector Bank นะคะก็ในส่วนของตัวสินเชื่อออกมานะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เริ่มเร่งตัวมากขึ้นนะคะโดย เกือบทุกธนาคารนะคะมีสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะโดยทั้งกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบ month on month นะคะหลังจาก เอ่อเดือนก่อนเนี่ยสินเชื่อหดตัวรวมไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามสินเชื่อที่เร่งตัวขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ยังไม่สามารถชดเชยในส่วนของเดือนมกราคมที่หดตัวลงไปได้นะคะ ทำให้ year to date เนี่ยยังลดตัวลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยในเดือนนี้นะคะมีเพียงสามธนาคารนะคะที่สินเชื่อหดตัวลงนะคะก็แบ่งเป็นในส่วนของตัว Tisco นะคะหดตัวลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที เอ็ม บี หดตัวลง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ในส่วนของตัว ที แคป หดตัวลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตัว เค เค พี เองนะคะเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อโตสูงที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุด หกเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ month on month นะคะทำให้สินเชื่อ เอ่อเพิ่มขึ้นเทียบกับสิ้นปีห้าเก้าเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้เอ่อ โดยหลักๆเนี่ยก็มองว่าน่าจะมาจากสินเชื่อของธุรกิจหลักเป็นหลักนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของตัว ธุรกิจ ธนาคารที่มีสินเชื่อหลักเป็นเช่าซื้ออย่างตัว Tisco แล้วก็ตัว ที แคป เนี่ยยังหดตัวลงอยู่นะคะ สำหรับคาดการณ์ในช่วง quarter หนึ่งนะคะก็มองว่า แม้ว่าสินเชื่อรวมนะคะสำหรับ ในเดือนกุมภาพันธ์จะเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่ามองว่าในทั้งปีนะคะเอ่อทั้ง quarter หนึ่งเนี่ยอาจจะยังระดับสินเชื่ออาจจะยังทรงตัวอยู่นะคะถ้าเทียบกับสิ้นปีห้าเก้านะคะก็ มองว่าตัวหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากค่าในส่วนของตัวต้นทุนดอกเบี้ยของหลายธนาคารที่น่าจะลดตัวลงนะคะเล็กน้อย ทำให้ในส่วนของตัว รายได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะน่าจะยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวสถานการณ์ เอ็น พี แอล ที่ผ่อนคลายลงนะคะน่าจะทำให้ กลุ่มธนาคารนี้ลดระดับการตั้งสำรองลงนะคะก็น่าจะหนุนให้ในส่วนของกำไรสุทธิเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทางฝ่ายก็คาดหมายว่าสิบธนาคารเนี่ยน่าจะมีกำไรสุทธิรวมประมาณ ห้าสิบจุดเก้า พันล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q แล้วก็ยังถือว่าอาจจะอ่อนตัวลงประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตัวระดับธนาคารนะคะก็ในส่วนของกลุ่มธนาคารเนี่ยแม้ว่าตัวสินเชื่อแนวโน้มเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าดูระดับระดับราคาการซื้อขายเนี่ยถือว่าสะท้อนเข้าไปใน ปัจจัยบวกตรงนี้เข้าไปบ้างแล้วนะคะทำให้ในส่วนของระดับราคาหุ้นเนี่ยบางตัวเนี่ยเกินพื้นฐานขึ้นไปแล้วนะคะทางฝ่ายก็ ปรับคำแนะนำลงนะคะจากเดิมให้ลงทุนปกติลงมาเป็นน้อยกว่าปกตินะคะสำหรับกลุ่มธนาคารนะคะ โดย top pick เนี่ยก็เลือกเป็นตัว แอล เอช BANK นะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Market News นะคะก็มีในส่วนของตัวบริการการรับเหมาโครงสร้างนะคะ เอ่อทางบอร์ด ก็มีการเสนอตัว ที โอ อาร์ นะคะในส่วนของตัวรถไฟฟ้ารางคู่ใหม่นะคะอันนี้ก็ ไซส์ทั้งหมดนะคะระดับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะอันนี้แบ่งเป็นสิบสามสัญญาย่อยๆนะคะสัญญาละประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยเป็นสัญญาทางระบบเนี่ยสามสัญญานะคะแล้วก็ส่วนของตัวโยธาเนี่ยสิบสัญญานะคะก็จะเริ่มเข้าเสนอครม.ในเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยสัญญาย่อยๆเนี่ยที่เปิดให้ผู้รับเหมารายกลางและเล็กก็ ร่วมเข้ามาได้ด้วยนะคะโดย แต่ก็ยังมีนโยบายเงื่อนไขในแง่ของการประสบการณ์การทำงานที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมให้ไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะแต่ว่าต้องรออนุมัติเอ่อทางครม.อนุมัติในเดือนหน้านะคะทางฝ่ายก็ มองว่าน่าจะคงมีการประมูลนะคะในช่วง quarter สี่นะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีข่าวประมูลอะไรใหม่ๆออกมานะคะแต่มองว่าน่าจะเป็นบวกในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเลือกตัว สเต็ก แล้วก็ ซี เค เป็นตัว top pick นะคะสำหรับกลุ่มบริการรับเหมาก่อสร้างค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ